ไปอักคนเนาะามมนเยอนเด้นะนี่แหละยามเวลาเฮาว่าเฮาบ่จักต่อไปเอบ่บ่ได้นับบ่ครับ้ตั้งคิดว่าสิเฮ็ดได้เออบ่มีตั้งใจเฮ็ดอีหลีได้บ่มือนึงแล้วอยู่แล้วอันใดอันนึงือนประการประาเฮาสูอัดหยังนี่ีพอ เดือดตังลุ่มครอบเฮ็ดตังคุมกันคูยได้เยักมาัดก็นมานะกับไหกคุณบาติกคที่แหลกคนนตางชิ้นขาโอท็อปนว่านแล้เลยจะมาดฮัตกันได้ไปแเค่เส้นเหล้วอันนี้นะโอาไท้ายาไเกรข่าเจาก็มาเห็นกันป่ะสื่อใบเฟื่อเข่าเจา มาขายก็เห็นมันงางก็เจาวก็ซื้อต่อไปอีกก็คล้ายๆการเจาะตัวกันคล้ายันราคเป็นต้ามขนาดก็วก็เพื่อนนอนมันแล้วก็ซื้อ้ส่อันแต่สิ่งต้นแบบตัวหนึอันีกดิสซิสซิสอนิสอาซิสอันนี้สิงที่ักีินสนน้นอ็นยังอีกอีหนึ่งคนนี้ชิ้นขาเขาหนึีงิพิภัณฑ์หนึ่งตะบนเขาเขาเขาได้งานปีใหม่เอาเพื่อดีประเทศไทประจำานะดี

นี่ครับเป็นไล่สองเนาะครับเนาะที่เกติบเขาของบ้านท่านวลาเนาะครับเน,ะะะนาะซึ่งเกตเแล่าได้ลูบหาอวออกมาแบบนี้ครับผมโดยบ่อนในเขตชื่อปากทุ่งเลยนะครับไอ้ที่เป็ดาวนี่กระสานฟ้ากระทิบเขานะครับ น่าแล้วกำลังท้อนอยู่นะครับเนี่ยครับ กอทนะ่อนี้ม่นกี่เยอามเดือนก็ีนมอีตัวนี้เป็นะัเปนอีกนีดเป็ีรื่องการมันเประกันี้คอี่ไเป็นเ่งก็เป็นเพราะวตัวนี้ตัวนี้อหันไปทางเดียวกันรั้บิน ก็ตึงออกขาจัตึงขนาดนี้ตับตนี้ให้ขี้เบียงกันเรียงกันหนาี้เป็นคูเจ้าควรต้อท่านั้น่ะอ่ก็เนสักก้อนี้เนก้อนตไต่กนครับก็จะงคู่ขี้เป็นคู่กันมาก็จัดตัวนี้มาเบียงกันหนึ่งแบกแบบนี้ครับไล่นี่ก็เป็น ไล่บนป้าป้ากระติบเนาะครับเนาะนี่อยู่ข้างบนนี่เนาะครับลายนี่ก็เป็นลายคาตาแล้วเนาะครับเนาะการที่มาประกอบกันเป็นอะไรนะครับ <c oughs> ากรารกที่จะมาประกอบกันเ,เป็นกระติบเข่าที่เห็นอยู่นี่ครับนี่คระติบครับวัวดอกลายของค์เขาซีลายยังต้นมี้ล่สองไล่สอง ไอคอนข้าว